สวัสดีครับ วันนี้นะครับน้องวิวก็จะมาทำข้าวผัดครับ นี่นะครับส่วนผสมก็จะมีน้ำมันนะครับ ตอนนี้กระทะร้อนแล้วครับนี่ปึ๊บก็เอาลงไปอีก เจ็บ ใช้มาลงเลยแล้วก็ใส่ไปกระเทียม เอา โอเคนะครับ เพิ่งมาทำครั้งแรกนะครับ แล้วก็จะใส่เป็นไข่ครับ แป๊บนึงนะอันนี้วางก่อน นี่ แม่มันติดกระทะนะครับก็จะมีข้าวโพด ตามไปนะครับ แล้วก็ใส่หมดเลยนะฮะ แล้วก็จะใส่เป็นข้าว ใส่ให้มันอ่อนแล้วนะครับข้าว เพราะว่าเวลากินมันจะไม่แบบติดกันมันจะอร่อยขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ พอแล้ว แล้วก็ใส่เป็นซีอิ๊วดำ นะครับอันนี้น้องก็จะ ใส่ โอเคนะครับ แล้วก็ใส่เป็นน้ำตาล ใส่เป็นเกลือ อุ้ย แล้วก็คนนะครับ พริกครับให้ แล้วก็จะมีมะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศเนี่ยใครจะใส่ ก็ใส่นะครับ ถ้าถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะใส่นะ กลับด้านนะครับ ให้ซอสมันไป เข้ากับข้าวทั่วๆกันนะครับ นี่นะครับก็จะใส่ ตบท้ายนะครับ ลงไปเลย นี่ น่ากินไหมครับเพื่อนๆโอ้ย อุ้ย แล้วก็จะใส่เป็นพริกไทย โอเคนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้เลย น่ากินไหมครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ